ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ก็จะมาติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม ก็จะไปติดตามมือน้ำกันนะคะงวดมึงหันเลขเพิ่นกะ บอกเขานะคะท่านผู้ชมมันเพิ่นนั่นไหรักเก่านะ97นะ ผ่านไปหนึ่งแต้มงวดต่อไปเขาก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมมาเลขเซียนมันจะมาบ่นะคะงวด วันที่15นะคะท่านผู้ชมเท่ากับประทับไปรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขของเซียนว่าเลขโตเซียนจะมาบ่นะคะงวดนี้ แต่มาเบิ่งตัวอย่างนะคะ งวดวันที่13มันหันเลขเพิ่นให้ดิน3รองเก่านะคะบ่เขามันมาออก87นะคะท่านผู้ชมกับ50แต่ว่าเลขเพิ่นก็มีเลขเพิ่นกับเขาอยู่7แต่ว่าหันบ่ได้หมดซื้อตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้เซียนเพิ่นมั่นใจเด้อนะคะท่านผู้ชมมาแล้ว เซียนเพิ่นว่าเพิ่นเสียดายเด้อเพิ่นว่างวดนี้สิเอาให้ได้เพิ่นว่าวันที่15เพิ่นมาอัน <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่าบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะท่านผู้ชมมาเซียนเพิ่นจะได้ ตัวใดนะคะงวดวันที่15เด้อ เอา จะเข้าหรือจะหลุดคือจังใดก็ไปรับชมเบิ่งนำกันนะคะ งวดนี้เพิ่นอันคำนวณไว้แต่เมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชม บ่แน่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้เลขเซียนเพิ่นอาจจะเข้าก็ได้เด้อนะคะ แต่สูตรคำนวณเพิ่นว่าเพิ่นไปออกหวยอันเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยไทยเพิ่นว่ามาออกหวยลาวเพิ่นว่านะเมื่อวานนี้นะคะเพิ่นลงคลิปไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่งวดวันที่15นะคะ สมัยเลขเซียนมันจะบ่ค่อยต่ำนะคะท่านผู้ชมจะมีแต่สูง มี3มี2มี7มี5มี3มี7มี8เลขคือไปคนละเป็นเอาบัตรที่นี่อ่ะเอาไปเป็นแนวทางก่อนนะคะท่านผู้ชม ไม่ใส่เลย ไปคนละทางกับสูตรของเฮาบัด <laughs> แต่ว่าเลขเพิ่นก็มี8กับ7อยู่นะคะ7กับ8ก็จะเหลือตัวหนึ่งอยู่ดอกตี้เนาะ บางทีนะคะท่านผู้ชมก็ต้อง ไปพิจารณาคัดกรองก่อนนะคะ ว่าเลขสถิติหวยเลขที่มาบ่อยนะคะสำหรับวันพุธนะคะ มันจะมาตัวใดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ก็จะสำคัญอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ใส่ละสมุดเพิ่น สมุดคำนวณเราอยู่ใส่ เดี๋ยวได้ค่ะ85นี่เด้อนะคะท่านผู้ชมเลขเซียนเพิ่น37นะคะ กลับไปพิจารณาเบิ่งนะคะบางเทื่อ7กับ8อาจจะเหลืออีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดชอบเซียนก็ ลองดูนะคะ ไปจับเลขวินเบิ่งนะคะท่านผู้ชม หันมากเท่าละ3-4ตัวไปนี่เลขเซียนก็ได้นะคะ บวก อันที่เพิ่นเฮ็ดเลข2ตัวล่างนั่นบางเทื่อเลขเพิ่นจะเข้าตลอดแต่ว่าเพิ่นหันจับบ่เข้านะก็มีนะคะท่านผู้ชมเราต้อง สังเกตเบิ่งเลขเซียนเพิ่นนำเด้นะคะเลขล่าง นี่นะคะ เด่นสุดๆ เพิ่นการนี่เด้อนะคะท่านผู้ชมก็คืออันนี้ล่ะเด่น3รอง2นะคะ37 35นะคะ27 25 285 725นะคะ837เด่นสุดๆคือ28กับ83นะคะ72กับแม่นนะคะท่านผู้ชมเขาก็เอาเลขชุด4ตัวที่เพิ่นนั่นที่บอกว่ามันเด่นๆนี่นะคะ2837นี่นะคะเอามา เปรียบเทียบเอามาเทียบชนนะคะกับสูตรกับเซียนต่างๆนะคะท่านผู้ชมว่ามันจะมาหรือจะหลุดนะคะท่านผู้ชมคะก็ไปติดตามมึงนะคะงวดวันที่15นะคะว่าเลขงวดนี้เซียนเพิ่นจะ เพิ่นมั่นใจตัวใดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเซียนเพิ่นมั่นใจ <laughs> เพิ่นสี่นก <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมมั่นใจคือเก่านะคะอัน ว่าจะมาตัวใด โอ้เพิ่นให้เบิ่งเลขวินเพิ่นนะคะท่านผู้ชมโอ้เลขวิน เลขวินโอ้37บ่ ตอนนั้นก็ต้องมั่นใจเนาะเพราะว่าอันนี้ถูกเนาะ เซียนเพิ่นมีโชคอยู่เพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม เพิ่นไปจับเลขเอาเองเพิ่นนะคะท่านผู้ชมนะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้มินจะมาเทียบชนกันโอ้วันที่แล้วนี่เพิ่นเอาบินมาให้นะคะว่าเข่านะคะท่านผู้ชมเป็น8เป็น9เป็นอันเป็น9 97 98นะคะอันนี้ก็คือหลุดไปนะคะเขาก็เอางวดนี่แหละเพิ่นเอามาให้เบิ่งมา เอาให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่เพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม เทียบเลยก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมแคปหน้าจอของเซียนใบ้ไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคะไปพิจารณาไปคัดกรองอย่างดีนะคะ เพื่อได้เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภสู่หูสู่คนเด้อนะคะท่านผู้ชม เงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำนะคะเพราะว่างวดสีมานี่ก็2 งวดนะคะ ทั้งหวยอันไทยหวยลาวนะคะท่านผู้ชม ก็ เลขล่างเพิ่นเฮ็ดไว้เป็น75กับ87นี่ ตัวนี้ก็แอดมินไปพิจารณาเบิ่งสูตรของเซียนเพิ่นนะคะส่วนมากก็เข้าเด้อ แต่ว่าส่วนมากสิเข้ามาอยู่หลัก10ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม สองตัวล่างสุดๆนี่นะคะส่วนมาก จะมาเข้าหลัก10ของเพิ่นนะคะเซียนไปบ้านเข้าแล้วบ่ โอ้เพิ่นไปบ้านเข้านะคะท่านผู้ชม <laughs> หลัก เด่นสุดๆของเพิ่นนะคะ เพิ่นชอบที่สุดก็คือ37นะคะ37เด่นสุดๆนะคะ กายท่านผู้ชมก็อาจจะไป พิจารณานะคะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจนำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ แนวทาง หวยลาวของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไปเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ3773นะคะไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชม นะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ